ดีอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นคุยกันใจเย็น
ฝั่งนู้นเขาก็โดนมาแล้ว
โดนก็โดนผมไม่ได้กลัวคุณรักผมจะบอกให้เออเอา
ไม่ผมไม่ได้
ไม่
มายังไงเออแต่ว่าพูดให้ดีๆพูดดีๆ
กลัวไม่ได้กลัว คุยกัน
ผมก็พูด
เออ
คุยกัน
ดีๆไม่ได้
มีเรื่องก็
คุยกัน
ล่ะ
มีไม่ได้กลัวเออพร้อม
เนี่ยขายได้ไหมเนี่ยขายได้
เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
พร้อมที่จะมีเรื่องเออ
ผมพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
นะ ส่งตัวแทนดีๆมาคุยเออ
ใจเย็นเนี่ย เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่กลับไปเดี๋ยวขอสองคน
ไอ้อย่างงี้ให้อย่ามาคุยเออ
ผมขอสองคนส่วนคนอื่น
อ่าตัวแทนนะ
เห็นไหมคะพูดจายังไม่ดีเลย
ขอได้ นะ
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
ไอ้
คุยให้
ไม่ดีแล้วยังไงลูกหลายรอบแล้วเนี่ยหลายรอบแล้ว
มามา
เออ
เดี๋ยวมันเสีย
ถ้าจะคุยกัน
หลายรอบได้ยังไง
แฟนแฟนอ้าวอ้าวแฟนข่าวกูยังไม่กลัวแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ป๋าป๋าเย็น
ไปไปทั้งกลุ่มนี่แหละ
ทำไมพูดจาอย่างนี้อ่ะพูดจากับประชาชนอย่าง
อย่าอย่าซ่าอย่าซ่าขอร้อง
ผมไม่ได้นั่น
นี้ล่ะ
เออ
เลยนู่นเขาพูดไม่ดีเอง
มาอย่าซ่า เอามามาคุยดีๆอย่าซ่ามา
เขานี่เขาพูดไม่ดีเองผมยังไม่ได้พูดอะไร
แล้วเออพี่มาพูด
เออ
ไม่
เลย
ผมไม่ได้สนใจเออ
ได้ฆ่าไม่ได้อะไรนะคุณพูดไม่ดี
ไม่งั้นจะเอายังไงว่ามา
คนเมื่อกี้นี่คุยไม่ดีเลยคุณอยู่ไหนคนเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยผม
อ้าว
เนี่ย
พูดเอง
นี่ไงทำไมทำไมต้องไล่ด้วยครับ
เขาพูดแบบไม่นั่นเลยอ่ะ
อ้าวก็คุณไม่เดี๋ยว
ทำไมครับทำไมต้องไล่ครับ
ฟังก่อนเนี่ยคุณพูดจบยัง
ถ้าพี่พูดดีๆพวกหนูจะมา
อ่าเชิญครับพูดครับ
นั่นน้องเขาไป
ทำไม
ใจเย็นใจเย็นครับ
เก็บในช็อปเขาบอกว่าพี่ไม่จ่ายผมบอกว่าถ้าไม่จ่ายก็ไม่ต้องขายก็แค่นั้น
แล้วนี่ไม่ให้ทีมเหย้าทีมเยือนเขาเจอผมมาอยู่เนี่ยสามสิบปีทีมเหย้าทีมเยือนรู้จักกันหมดเนี่ย
เฮ้ยระเบียบเขาออกมาเนี่ยพวกกูปวดหัวจะตายหาแล้วเนี่ย
สมาคม
ไม่ใช่ระเบียบออกแค่วันเดียวมาบอกผมผมลงทุนไปตั้งสามสี่พันน่ะ
เออ เออ แล้วมันจะ
ต้องเห็นใจกันบ้างสิครับ
แล้วมันบอกทันเหรอไฟยังเตรียมไม่ทันเลยไม่เห็นใจกันไหมเนี่ยคนเขาเข้าไม่ได้เป็นพันคน
ไอ้เวลาให้ขายฟรี
ไว้นี่ตั้งแต่เดือนที่แล้วทำยังไม่เสร็จเลยเพราะไม่ได้ดูแล
เออ อ่ะมันทำง่ายๆมาอะไร
ใจเย็นใจเย็นคุยกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เชื่อผม
พูดดีๆพูดดีๆอย่า
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ผมพูดดีแล้วก็ไม่ดูแล
อย่าเสือกอย่าเสือกอย่าเสือก
อ่าเนี่ยพี่พูดจาอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ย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 
ทำไมทำไมมันมีปัญหาอะไร
พี่พูดจาอย่าง หนูไม่ทำไมหนูไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่พี่พูดจากับประชาชนน่ะ
เออไม่ไม่ไม่มีไม่มีเคลียร์งานนี้จะเอาไงบอกมาเลย
เออพวกหนูไม่เอายังไงหนู
อ่า
ไม่ขายก็
ก็ควรจะไปขายของ
คุณจะเอายังไงไม่ขายก็ออกไปเลย
อ่าเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมพูดอย่างเงี้ย
พูดเห็นไหมประชาชนเห็นไหมเนี่ย
ประชาชนที่ไหนมาเลยประชาชนเออ
เห็นไหม ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เห็นไหมคะ
เห็นไหมดูพูดดิ
พูดดีไม่ถามว่าไฟไม่ทำเนี่ยเออ
เวลาจะมาขายก็
เออ
อ้อนวอนอย่างโน้นอย่างนี้
เขาเขาปวดหัวจะตายไอ้นี่
คุยกันสิครับผมมีอะไรอ่ะ
ในที่ประชุมทีได้นี่กูจำได้เนี่ย
ไม่ใช่เลยผมก็จำคุณได้
เออทำไม
แล้วทำไมล่ะ
ออกไปเลยออกไปเลยไปขายออกไปงั้นคุณดำเนินคดีไปเลย
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
ดำเนินคดีข้อหาอะไร
ขายเบียร์ไม่ได้รับอนุญาต
อ้าว อ่า
ไหนล่ะผมมีใบญาติ
แล้วตรวจหมดเลยไปตรวจ
ใน
เก็บ
หมดเลย
สนามในสนาม
ผมเนี่ย
ตรวจได้เลยครับที่ร้านเลย
กีฬาห้ามขายเบียร์
คุณพาไปเลยเนี่ยจับไปเลยผมให้คุณจับ
อย่าอย่า
โอ้ยเลย
ใจเย็นใจเย็นทำตามระเบียบทุกอย่าง
เออผมมาทำตามระเบียบให้ผมเปลี่ยนจาก
เออ จะเอาอะไรล่ะ
นั่นเป็นแก้วผมก็เปลี่ยนเป็นแก้วแล้วอะไรก็แล้วทุกอย่างเปลี่ยนตามที่แจ้งหมดทุกอย่าง
จะเอาอะไรอีก ประชุมอ่ะ เออ ไปจะขึ้นอะไรผมก็ให้เอาไป
ผมไม่ได้อะไรเลย
โอเคนะ
ปัญหาเนี่ยรับพอแล้วทางนี้ก็หนักอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ตรวจเข้มอยู่เนี่ยแก้ยังไงแก้ไม่ได้คุณอย่าสร้างปัญหาอีกขอร้อง
ไม่ใช่ว่าสร้างปัญหาพวกคุณไปสร้างปัญหากับผมเอง
ขอร้อง เออ
ไปสร้างปัญหากับผมเอง
ก็คุณไม่ ก็คุณบอกคุณไม่จ่าย
ใครพูดเนี่ยใครไม่จ่ายเขาบอกว่าให้ขายก่อน
อ้าว ก็บอกขายไม่ได้ไม่จ่ายเมื่อกี้คุณพูดอยู่แยกๆยังมาเออ
หนูไม่ได้พูดว่าไม่จ่ายหนูพูดพี่ว่าไงคะ
พูดว่าไง
ก็น้องมันมาบอกผมว่าเขาไม่
หนู
เรียกมา
จ่าย
พูดกับพี่ว่ายังไง
น้องคนนั้นเรียกมา
เออเอาเอา
ไปเรียก
หนู
เนี่ยเนี่ย
มาเลยไปเรียกมา
ตัวหนูเองพูดกับพี่ว่ายังไง
เพราะว่าผมไม่เก็บที่ไหนผมไม่เคยเก็บ
เรียกมาครับน้องคนนั้นมา
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยพี่พูดกับหนู
ค่อยๆคุยกันดิไม่งั้นมันก็ไม่จบ
นี่นี่
มันก็ไม่จบเลยเขาแย้งมาอย่างนี้ก็ไม่จบเออแล้วคุยกันเนี่ย
อันนี้นี่เลิกเลิกกันนะนี่พูดเป็นกลางเลยนะไปขายของเดี๋ยวเขาจะไปเก็บตามปกติจบนะเขาขายเข้าไปตามปกติ
ผมก็อารมณ์อร่วยมาปีที่แล้วผมก็
เดี๋ยวคนเก็บก็จะไปเก็บไป
ผมก็จ่ายตามปกติคุณไบร์ทบอกว่าไปค้า
จ่ายอะไรนักหนา
ปกติก็จ่ายอยู่
ฝั่งนี้นะ
ไม่
แล้ว
ขายฝั่งโน้นนะผม
อย่างนั้น ผม
ก็
มีเพิ่มตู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 มขึ้นมาเลย
ก็เขาไม่ให้ดื่มเนี่ยเขาบอกว่า
นี่เห็นไหมเนี่ยรถยังจอดไม่ได้เลย
รถยังจอดไม่ได้คุณจะเอาแต่ใจจะเอาแต่เ
ผมรถผมก็
ไม่ใช่เอาแต่ใจเอาแต่ได้
เออ
มันขายไม่ได้เลย
เอาขายไม่ได้ก็ไม่ได้นี่จะให้ทำยังไงตั๋วกูเก็บไม่ได้เนี่ยสามพันกับสามพันกว่าคนเนี่ยกูจะฟรีไปเนี่ยทำไง
ครับ
อ้าว
เมื่อกี้ประชาชนจะขึ้นไปบอกตั๋วหมด
ก็ตั๋วเขาไม่ให้ขาย
เขาไม่ให้ขาย
ตั๋วเขาเหลือตั้งเยอะเขาไม่ให้ขายก็
อ่าแล้วผมจะ
เขาไม่ให้ยืนด้วย
เขาไม่ให้ยืน
เออต่อรองว่าเอาใส่ถุงได้ไหมไม่ได้สักอย่างเลยถ้าใครหิวก็ให้ลงมากินไม่รู้เรื่องอย่าให้อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เสียอยู่ครับผมเสียอยู่
เออเรื่องเอาไงเสียเสียเอาไง
ใจเย็น
ใจเย็น
คุยกันดีๆคุยกันดี
มึงต้องคุยจดนี่จดชื่อนี่ไว้
จดไว้เถอะถ่ายรูปไปด้วย
พ่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ถ่ายไว้เลยครับถ่ายไว้เลย
ระเบียบปีแรกทั้ง
มันเป็นระเบียบทำไมไม่แจ้งให้ลูก
ก็เขาใจเย็นฟังฟังฟังผมก่อนนะผมอธิบายให้ฟังนะใจเย็นก่อน
เชื่อเชื่อลูกผม
ตั๋ว นะปีแล้วตั๋วขาย ห้าพัน ใบ แต่ปีนี้เหลือ สามพัน หายไป สองพัน นะ คนเดี๋ยวพักครึ่งลองดูก่อนถ้าเขาลงมากินหรือถ้ามันไม่มีมันคือทุกอย่างตัวเนี้ยมันคือปัญหาทั้งหมด ผมเนี่ยเตรียมงานสักอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยเหนื่อยข้าวปลาบางทียังไม่ได้กินเลยนะพ่อต้องเข้าใจต้องเข้าใจผมนะคือตอนเนี้ยทูเนี่ยทูเนี่ยมันเข้ามากำกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้อง follow ตามเขาทั้งหมดเราเราอะไรไม่ได้เลย คือเหมือนกับเราเนี่ยสมัครเข้าแข่งขันกับเขา เพราะฉะนั้นเขาร่างกฎระเบียบอะไรมาเนี่ย ถ้าลองต่อรองว่าขอน้ำขึ้นอย่างเดียวได้ไหมแม้แต่กองเชียร์เนี่ยยังขึ้นไม่ได้เลยนะครับกองเชียร์เนี่ยขอถังน้ำขึ้นไปเขายังไม่ยอมเลยนะ
เรากลับกันเถอะ
อ่านะพี่ขออนุญาตเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าพักครึ่งเนี่ยโอเคถ้าคนเขาลงมากินหรือว่าไม่ลงมากินอะไรเนี่ยผมจะได้มี feedback กลับไปหาทางครูเขาว่ามันมีวิธีการไหนที่จะแก้ไขยังไงนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ดูร้านนี่ไอ้ไอ้นี่อยู่ไหน
พอแล้วพอแล้ว
นะเดี๋ยวใจเย็นนะผมขออนุญาตคือผมผมก็ลูกแม่ค้าเหมือนกันนะผมอ่ะเดือดร้อนผมนะทุกอย่างคืออย่างที่พ่อบอกอ่าโอเค ตรงนี้พยายามที่จะเรื่องผมไม่ให้ตั้งผมก็โอเคต่อรองเอาร้านค้ามาตั้งเพื่ออะไรเพื่อคนลงมาจะได้กินได้สะดวก มันจะเดินอ้อมมันก็ลำบากนะผมลูกแม่ค้าไม่ต้องกลัว ผมพยายามที่จะ
งั้นเขาก็มีเหตุผลพอแล้วพอแล้ว
อย่าใช้อารมณ์ดินะอย่าใช้อารมณ์ไปเลยนะไปดูก่อนเดี๋ยวพักครึ่งถ้าคนมันไม่ลงมากินเนี่ยผมจะได้มี feedback กลับไปหาเขาว่าแบบนี้นะ
ปล่อยปล่อยพอแล้วไปแล้วกลับกลับกลับพอแล้วกลับ
อะไรอีกอะ
ไปไปไปกลับกลับกลับเดี๋ยวกันนะเขาเปลี่ยนแปลงให้กัน กันนะเปลี่ยนแปลงกันไปกลับกลับ